สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม <coughs> จินตนา Channel ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชมเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ที่เข้ามาเบิงจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เสียสละเวลาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะคะบ่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ที่เข้ามาทางช่องจินตนา Channel ค่ะ หลงเข้ามากับมี่ค่ะ คุณผู้ชมกับเบิงให้จบในเด้อค่ะ คุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิงแนวทางนะคะ ถ้ามากกะนำไปได้ค่ะ คุณผู้ชม แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิงเนาะค่ะ คุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จินตนามาบ้านคุณตาเพิ่นค่ะอำเภอนากลางค่ะ คุณผู้ชม เราก็จะไปเบิงจอมปลวกค่ะ จะไปเบิงจอมปลวก จินตนาจะไปถ่ายคลิปจะไปขอพรขอโชคขอลาภนำเพิ่นเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ ตรงไหนที่มีจะไปค่ะ คุณผู้ชมเดินเดี่ยวค่ะ ศิลปินเดี่ยวเดินเดี่ยวเลยค่ะบ่ต้องย่านสิ่งใดเนาะค่ะ คุณผู้ชม ไปคนเดียวเดินคนเดียวได้สบายมากค่ะ เอาเอาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมแล้ว แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะจินตนากะนำมาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดเด้อค่ะ เบิ่งให้ม่วนให้เพลินค่ะ คุณผู้ชมเขามาเบิ่งแล้วค่ะกะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็กดถ้ากดไลค์ก็แปลว่าคุณชอบวิดีโอนี้ แล้วก็บ่ต้องอีหยังมากมายเวลาจินตนาลงคลิปใดลงไปคุณผู้ชมก็จะเห็นทุกคลิปนะคะเผื่อบางทีบางคลิปค่ะพาคุณผู้ชมโชคมันก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะอย่างเช่นเมื่อวานค่ะวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลไทยออกไปเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชม แนวทางที่จินตนาลงไปเป็นแนวทางธูปค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ไปตรงกับของ ซี เอ็น เอ นะคะ ซี เอ็น เอ ก็ให้มาแม่นๆค่ะ คุณผู้ชมทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ค่ะ ตรงกับของอ่าเซียนกุอ่าเซียนอุดรค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ตรงกับหลายๆอาจารย์ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ปู่ศูนย์เจ็ดเอ้ยแมนค่ะ ของปู่ศูนย์เจ็ดเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ คุณผู้ชมจินตนาก็ดีใจนำสำหรับผู้ที่ที่นำแนวทางไปแล้วก็อ่ามันๆเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะจินตนาดีใจนำหลายๆค่ะถ้าเขามาเบิ่งแล้วก็มีประโยชน์เนาะค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ให้กำลังใจกับจินตนาด้วยกันเข้ามาดูเยอะๆค่ะ คุณผู้ชมนะคะ จินตนาก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีทุกคนกันแล้วกันค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยค่ะ อ๋อค่ะเซียนสกลคนหนองหานค่ะ วันนี้วิ่งเด่นศูนย์ตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชมศูนย์คักศูนย์แน่เป็นหยังคือจึงศูนย์แท้ ศูนย์เพราะว่าขั้นบ่เขางวดนี้สิบ่ให้อีกเลยค่ะ นะบ่เขามาหลายงวดสินะคะสองงวดค่ะ คุณผู้ชมเว้นงวดจังซี่แหมเพิ่นก็เลยว่าเออศูนย์แท้ว่าซั่นค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้ค่ะ ให้มาศูนย์ค่ะศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้ารองศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ค่ะ แล้วก็ถ้าบ่เขาค่ะ คุณผู้ชมบ่ให้อีกว่าซั่นค่ะ เบิ้ลศูนย์ศูนย์นะคะ งวดที่แล้วนะคะ คุณผู้ชม ไม่ผ่าน ไปต่อค่ะของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะ อาจารย์ต้อยให้มาวันนี้ศูนย์กับเก้าค่ะ จับคู่ให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดแปดเก้าค่ะเอาตรงกันอยู่แปดเก้าเด้อค่ะ คุณผู้ชมตรงกับทะเบียนรถ จินตนาใส่อยู่เนาะค่ะเนาะฝันเมื่อคืนค่ะ เอางวดนี้จะปังไหมค่ะ กับของอาจารย์ต้อยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะอาจารย์ต้อยที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel นะคะ ที่ให้แนวทางมาวางค่ะงวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมไม่ผ่านนะคะ งวดนี้ไปต่อค่ะ ค่ะเซียนกุดจับค่ะเซียนกุดจับงวดที่แล้วนะคะ ผ่านนะคะงวดนี้ให้มาหกกับเจ็ดค่ะ จับคู่ให้หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองเจ็ดสองหกหกเจ็ดสามหกเก้าเจ็ดเก้ากันสองสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะ เอาค่ะ แนวทางของเซียนกุดจับนะคะงวดเมื่อกี้ค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยแหละค่ะ เข้าไปที่เพิ่นให้มาหกสามเนาะค่ะ เข้าสามหกเนาะค่ะผลออกสามหก ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอนะคะของเซียนกุดจับค่ะ แนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เล่นให้ม่วนเล่นให้เพลินเบิ่งให้ม่วนเบิ่งให้เพลินค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งให้ม่วนม่วนค่ะ ตัวเลขมันก็พาเฮาม่วนได้อยู่เด้ค่ะ บางครั้งเนาะ ตัวเลขตัวไหนมันจะพาเราปังเฮาก็สิเดียวเบิ่งเฮาสิสะดุดตาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้มันมีเซนส์อยู่ทุกคนอยู่แล้วล่ะเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ แนวทางของเพิ่นรัฐบาลไทยค่ะเดินดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ใดที่ติดตามเซียนกุดจับนะคะ ก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม ค่ะของเซียนอุดรค่ะเซียนอุดรให้มาวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ วิ่งลูดห้ากับเก้าค่ะ จับคู่ให้ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าสองสองเก้า ห้าสามสามเก้าแล้วก็กันเก้าเก้าสองสองค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแนวทางจากเซียนอุดรจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเซียนอุดรที่วางแนวทางให้ทางช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันนะคะ ทุกๆงวดนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก็ปังๆกันทั้งนั้นค่ะ คุณผู้ชมเอาค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อันนี้ของงวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม เก้าสามตีลังกาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นของ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาวันนี้วันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ วิ่งหกกับเก้าค่ะ จับคู่ให้หกห้า หกแปด หกเก้า แล้วก็หกหก เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็เก้าเก้าค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชมงวดที่แล้วของเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ งวดนี้ขอให้ปังขอให้หมานทุกคนเด้อค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงปังปัง ค่ะ เขามาเบิ่งแนวทางแล้วขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูมาชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับจินตนา Channel นะคะ จินตนาก็ไม่มีคำไหนที่จะ มากไปกว่าคำว่าขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีจากใจจริงจินตนา Channel สวัสดีค่ะ